ตอนนี้เราก็อยู่กับ BYD Dolphin ประกอบไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะมีคนที่มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ก็คือพี่ๆสาขาสไปเดอร์บางนานะครับ น่ารักมาก ไปรับชมกันครับ
สวัสดีค่ะ เจนนะคะ
สวัสดีครับคิวครับ BYD Spider บางนาครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูเจ้าตัว Dolphin นะคะ ตัวประกอบไทยกัน
ครับ
ค่ะ มาดูกันเลยไหมคะว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง
ได้ครับผมก็คือหนึ่งเลยครับหลักๆที่เอ่อตัว Dolphin ประกอบไทยที่มีเพิ่มขึ้นจากตัวนำเข้านะครับหนึ่งเลยจะเพิ่มแบตเตอรี่ขับได้ระยะทางไกลขึ้นครับผมเป็น สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลนะครับ
โอ้โหดีมากๆเลยค่ะพี่คิวค่ะ
ใช่ครับ ใช่
ลูกค้าต้องชอบมากแน่เลย
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือตัวนี้จะเป็นอ่าได้ภายในเป็นสีดำทั้งหมดแล้วครับผมใช่อืม อ่าภายในจะเป็นสีเดียวเลยครับผมจะเป็นสีดำเลยแต่ว่าถ้าเป็นเกิดเป็นตัวนำเข้าอะครับตัวเนี้ยจะเป็นสี two-tone ครับผมอ่า
ทางด้านหน้าก็นั่งหมดทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับอืมฟังก์ชันยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผมใช่แล้วก็จะได้เป็นตัวอ่าตัวนี้คลิปฉลามตัวนี้จะเป็นสีดำครับใช่คลิปฉลามตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับนี่เบาะด้านหลังนะครับลองดูเลยนี่เป็นสีดำเหมือนกัน
เป็นดำ
แล้วก็ยางจะได้เป็นยางใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นยาง อี วี เลยครับแต่ว่าตัวนี้ครับหนึ่งเลยจะเก็บเสียงได้ดีกว่าตัวเก่าครับผม
ลายล้อก็เหมือนเดิม
ใช่ ลายล้อเหมือนเดิมเลยครับตอนนี้ลายล้อเหมือนเดิมเลยแล้วก็สีตัวถังอะครับจะมีด้วยกันสามสีก็คือจะมีสีครีมสีขาวแล้วก็สีเทาครับผมในรุ่น Standard ได้ครับอืมด้านหลังก็เป็นโคมไฟเหมือนเดิมเลยครับอืม ใช่เอ่อประกอบไทยก็จะปรับเพิ่มคร่าวๆประมาณนี้เลยครับผมใช่หลักๆที่ลูกค้าชอบก็คือหนึ่งเลยวิ่งได้ไกลขึ้นใช่ครับในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับผมต
ตัวันี้คือตัวเริ่มต้น
วนี้ ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัว Standard ครับ
ห้าแสนหกหมื่น
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับหน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับระบบความปลอดภัยตัวนี้ก็มีครบเลยครับผมมี Adaptive Cruise ครับเอ่อการออกนอกเลนครับผมแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อเบรกอัตโนมัติพวกนี้มีให้ครบเลยครับตัว Blind Spot ตัวนี้ก็มีให้แล้วนะครับในรุ่นเริ่มต้นครับผมใช่เรียกว่าความระบบความปลอดภัยมีมาให้จัดเต็มในตั้งแต่รุ่นย่อยแล้วก็รุ่น Top เลยครับผมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคิวมารีวิวรุ่น Top ให้อีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Top นะครับก็จะได้ในส่วนของหนึ่งเลยแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นครับผมตัวนั้นจะแบตเตอรี่ขับได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะได้หลังคาเป็น glass roof นะครับตัวนั้นพร้อมม่านบังแดดแบบไฟฟ้าครับผม
ใช่ค่ะ โอ้โห
ใช่
ออปชันเต็มขนาดนี้นะคะ อยากให้อ่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ
ใช่
ชมช่องอ่าชมช่อง YouTube นะคะของพี่เขานะคะติดตามแล้วก็อ่าสามารถอัปเดตสถานการณ์รถใหม่ๆได้เลยนะคะ
<laughs> ครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิวด้านนอก บอกเลยว่าพี่ บี บี ดี ที่ Spider น่ารักมากๆนะครับ ก็คือเป็นเซลล์ที่ขายรถซิลให้ผมเองด้วยนะครับ บริการดีมากถ้าใครมาที่ บี บี ดี ก็ตรง Spider บางนาเพื่อนๆก็สามารถติดต่อเบอร์โทรทั้งคู่ได้เลย ผมทิ้งไว้ให้ทางคลิปเลยนะครับ เอาละก็ได้รู้รายละเอียดคร่าวๆไปแล้วนะราคาแล้วก็อะไรต่างๆเนาะที่มันแบบเปลี่ยนแปลงในสเปคไทย ประกอบไทยแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลายคนก็อาจจะแบบดูไปเยอะแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือของ ประกอบประเทศไทยนะครับ ใช้ได้เลย พวงมาลัยนี่เหมือนกับ ซิลเลยนะเนี่ย เออ ท้ายตัดแบบนี้ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือพวงมาลัยและนี่คือหน้าจอขนาดเล็กของเขาก็จะเหมือนเดิม เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลง แล้วก็จอตรงนี้ก็เป็นขนาดไม่ใหญ่มากนะ ประมาณหนึ่งประมาณนี้เลย องศาก็กำลังได้ จุดนี้วางของนะครับ จุดด้านล่างนี่ แล้วก็จะมี ที่เป็น Type C แล้วก็ที่เสียบการ์ด ที่เสียบการ์ดอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีที่เป็น ยู เอส บี แล้วก็ที่เสียบบุหรี่ หรือว่าเอาไฟเป็น สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วตรงนี้คือวางโทรศัพท์ได้ นี่ไม่มีไวเลสนะตัวนี้ การดีไซน์เขาก็จะเป็นอยู่ตรงนี้เลยนะ ดูจุด จุดหมุนต่างๆนะครับ นี่ เปิดไฟก็คือมันจะแตกต่างนะ เวลาเปิดก็กดแบบนี้ เออ จะไม่ได้กดลงไปแบบนั้นนะ จะหมุนหมุนเอา ก็เก๋ดีนะครับ ดีไซน์แต่ละอย่างเกียร์อยู่ตรงนี้ แบบว่าไม่รู้เลยว่าคือเกียร์ เวลากด P ก็กดลงไปตรงนี้ได้เลยครับ มีตัวถอยหลัง เกียร์ถอยหลัง เกียร์ N เกียร์ D อยู่ตรงนี้ เออ ดีไซน์เขาก็เก๋แล้วก็แปลกใหม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ยังมี กดตัว P ตรงนี้ได้ด้วย เบรกตรงนี้ได้ด้วย auto brake hold ไม่ต้องเขาแบบแบบเลื่อนหมดเลยนะ ดูดิ มันไม่ได้กดแล้วก็ลงไปเหมือนปุ่มปกตินะครับ ก็คือต้องเลื่อนอย่างนี้ เลื่อนอย่างนี้ เลื่อนอย่างนี้ แล้วก็มี ที่วางแก้วน้ำ แก้วเล็กมาก สองใบ อันนี้น่าจะวางอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็วางโทรศัพท์ได้อีกที่หนึ่งนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย และแล้ว แต่เบาะเขาดูดีนะครับ พอมาเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว อันนี้ก็ต้องถามเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆชอบเบาะที่เป็นสีดำแบบนี้ หรือว่าชอบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบเดิมมากกว่า เขาบอกว่าสีดำอ่ะคนชอบเยอะ เออ เขาก็เปลี่ยนเป็นสีดำไปเลย แต่ก็ดูสวยดีนะครับ ดูดุดัน ดูแบบไม่เปิดง่าย เออ โห แต่ดีไซน์ก็ดีนะครับ แอร์อยู่ตรงนี้พอดี ด้านบนเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง มีไฟให้จุดนี้ ทั้งสองด้านเลย อ่ะ ชัดเจนมาก แล้วด้านบนตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูตัว Top ใหม่ ตัว Top มันจะเป็นหลังคาแก้วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะดีแบบสว่างมากขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่านั่งสบายไหมเฮ้ยเบาะนิ่ม แต่เบาะเขานิ่มนั่งสบายนะ Dolphin อ่ะ ภายในไม่ได้เล็กมากเกินไปนะ แบบว่ามีพื้นที่เหลือ แต่อาจจะเหลือไม่เยอะนะ ในส่วนของคนนั่ง ถ้าไม่ได้ปรับมาเยอะเกินไป ก็จะมีพื้นที่เหลือแบบนี้เลย นี่เพื่อนๆ ส่วนมากถ้าปรับมาก็จะประมาณนี้แหละ ก็จะมีพื้นที่เหลืออยู่พอประมาณช่วงนึง และพื้นก็เรียบด้วยครับ ในส่วนของด้านหน้าถ้ามองจากจุดนี้ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ดูสวยหรู <laughs> ก็คือดีไซน์มันคล้ายๆกับตัว Top อย่างซิลเลยนะ แต่แค่ไซส์มันเล็กกว่า นี่ด้านบนไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย จุดนี้มีอะไรบ้าง อ้าวไม่ใช่แอร์เพื่อน เพื่อนๆ ก็จะเป็นใส่อะไรก็ตามเล็กๆ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตที่เป็น Type C หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง เอาละ เดี๋ยวเรามาดูแถบนี้สิ อ่า ให้กล้องวางแล้วเรามาดูเวลาเรานั่งจริงๆ ก็เป็นแบบนี้นะเวลาเรานั่ง อืม แต่เบาะถือว่านุ่มใช้ได้ แล้วก็มีนี่ที่วาง วางแบบวางค้างไว้ด้วยนะครับ ถือว่าดีใช้ได้เลย แต่ก็เล็กไหมเล็ก เล็กไม่เล็กพอไปแบบไปนั่งรถใหญ่ๆ มาเยอะๆ อย่างพวกซิลหรือว่าซีเลออนซิกคันนี้เล็กไปเลยอ่ะชิป ถ้าเป็นตัว Top มันจะโล่งเนาะ เพราะว่าข้างบนมันจะโล่ง แต่ตัวนี้ก็จะไม่ร้อน สัมผัสวัสดุข้างๆก็เป็นแบบมี soft touch ให้ด้วย บางจุดเนี่ยจุดนี้จะจุดนี้จะแข็ง ฟังเสียง ฟังเสียงเวลาเคาะใช้ได้เลยนะ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้กำลังแข่งกันดุเดือดมากๆเลย นี่ประกอบไทยก็มาแล้ว ออปชั่นเพิ่มแบตเพิ่ม ราคาเพิ่มนิดหน่อย แบตเพิ่ม อันนี้คนก็ชอบแหละ ตอนนี้ก็ Ora Good Cat ก็มีการลดราคาลงมาอีกแล้ว เอาละครับ เพื่อนๆต้องตัดสินใจ แล้วก็มาลองขับดูให้ได้เลยนะครับ แต่ละรุ่นว่าชอบรุ่นไหน
แล้วก็อย่าลืมมาทดลองขับที่ BYD Spiders อี วี สาขาบางนานะคะ เจนนะคะ
นันครับ
คิวครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย